งามค่ะ ได้เยอะมาก
หันไปส่งไปอันเอานี่ล่ะติ ไก่
แม่น ปาดพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้องเบิ่งแน่ หลาย จานพานอยู่พุ้น เต็มไปเบิด สองกะตา สามกะตา พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 หลานเขาไปเก็บป่ายาง
พี่ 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 ซุ่ม
เก็บมาหลายคักหลายแน่ พี่น้อง สะออนเห็ด
ไอ้ว่าสองตาพี่ โอ้ย มีทางเก็บคักเนาะ
ดอกงามๆ
ข้อยอยากเก็บ อยากข่อย
ตึงๆ บาน พร้อมสิบาน
มีสุรุ่น
มีเบิดสุรุ่นนะ ซุ่มแฮง
เก็บดีคักเล่นเนาะ เฮ้ย เมื่อวานมันจูมมันเนี่ยนี่
เมื่อวานอันซุ่มบานนี่สิซ้ำนี่
ไปเก็บขี้ยางแล้วบ่ได้เข้าไป
ในป่าพุ่นบ่นี่
ป่าข้าง
ๆ เออ ทางข้างมีเห็ดไข่บ่
อยู่ป่าลุงพูน
เออ
โอ้ ป่าพี่ ป่า
โอ้ ป่าพี่
ป่าในป่า
เคย เขาเจ้าเคยได้ เขาลุงโสดก็ได้
แต่บอกโสดอยู่หั่นมันก็เก็บประจำ
บ้านโมบ่มีหมู่เก็บนำบ่ เก็บผู้เดียวเก็บแต่เจ้าของ
เก็บสองคน บ่ ก็ยังว่าบ่มีผู้ไปหาบ่ ป้าก็มาหลายแท้เลย
สอนเนาะ ป้าเข้าไปหาหลาน ไปหาบ่
อีหญิงห้อมมาอันห้อมมันสิ
เราว่าอันบ่หาอีกสิบ่ ก็ถามบ่ บ่หาอีกอยู่เขา
ไปหาเห็ดได้บ้านพี่น้อง
อยากไปได้เด้ อยากเก็บคักเด้
เฮาบ่ชวนเขา
ชวนพ่ออีอือไป บ่มีคนไปหามันบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีไผมันว่า มันเก็บแล้วมันก็มาโลด
ไปบ่
ไปก็สิมีเห็นป่ามันดอนใหญ่
บ่าย 2 นี่นะ เขาบ่ได้ไปนำหมู่เสื้อ
ที่หญิงมาก็จังไป
มื้อคืนตัดอยู่บ่
ตัดบันพืช คนไล่
พี่น้องหลายค่ะ สะออน
อีแอมมันก็
อันนี้ป่าเดียวบ่เนี่ยค่ะ
จ้า
หม่องเดียว
หม่องเดียว หมู่เดียวเลย
หมู่เดียวสะออนเด้
พอดีเหยียบไปนำแล้วอะ บ่เห็น เปิดใบตองออก
เออ ซุ่มมันกินแต่บ่เห็นเนาะ
อยู่ในป่าบ่ มันบ่ได้ป่า
มันเป็นป่า
ป่าข้างๆ
ป่าข้างๆ มันเป็นป่าเห็ด
ข่อยไปไต่อยู่ตอน
เออ เนี่ย เข้าไปตอนนั้นล่ะ
เออ
หญิงเห็นบ่ยาย
เห็น พี่หญิงไปบ่ว่าตอนนั้น บ่ บ่ อีหญิงบ่ไป
บ่ได้ไป
มีแต่ข่อยไปกับมีงูนแคทกับไผอีกหลายคนเด้
เขาคนยายลุง
ไผอีกหลายคนอยู่ตอนนั้น ลุงไปนี่ มีงูนกับไผอีก
บ่จักจี บ่จักจูม บ่จักบาน
มีสู่รูปแบบ มีคนหาวจะไปเก็บเห็ดได้บาน
ไม่อาบน้ำมันก็แล้ว หมู่ก็มาทีมงาน
อันนี้ว่าเขาบ่มีทีมงาน ทีมงานข่อยบ่ว่างจักคน สิไปบ่พี่นาง โอ้ พี่นางแฮ่งบ่ว่าง
อีหญิงว่ะ
เออ
เออ แล้วมันมา
มันมาแล้วบ่
ก็แม่นมาแล้ว
กำลังขับรถมาเพิ่น
ขับรถออกมาแล้ว
แล้วแล้ว
มีคุณผู้ใดพาเราไป ห่วย
ต้องไปนำ
แม่นค่ะ
เบิ่งเพิ่นต้องไปนำ
มันซื้อไว้หมาดบ่
ซื้อพญามาดไปผู้เดียวบ่ได้
เงินหน้าบ่
เงินออกเมื่อคืน
โอ้ เขาก็ออก
ออก เขาจะออกเมื่อคืน
ไปออกตลาด
ก็ย้อนว่าอย่าฟ้าวไปมาล้างเห็ดก่อน ก็ย้อนแม่แหงว่า
โคกกอกบ่มี
ซุ่ม
กอกเขาจะออก
เออ เพราะว่าเจ้าส่งเร็วบ้าน
ไอ้เจ้าออกก่อน
บ้านเฮามาส่งรุ่นละบ้านผู้ตกหล่นก็หลาย มันผิดตัวอักษรตัวหนึ่ง
โศกน้ำใสก็ออกแห้งออกกระโดด
โอ้ย อันพวกบ้านอันผุนแห้งออกตั้งแต่วันที่ 3 พุ้น
ผู้ส่งรุ่นก็สิได้รุ่นเนาะแม่ใหญ่แม่นบ่
ส่งรุ่นออกรุ่น
ส่งรุ่นก็ได้รุ่น เอาบ่ได้ส่งพร้อมหมู่บ่
บ่ ยายลาวก็มาเฮ็ดบังละมานี่เด้
โอ้ หมู่ก็บ่ทันส่งตัวล่ะตอนนี้ บัตรสุดท้ายอยู่ตัว มันมีก็สุดท้ายกันเด้
จักไรทั้งมัน
ลาวลง 10 ไร่
10 ไร่ก็ได้ 10,000
ได้ 10,000 แล้ว
ต้องให้ผู้ละ 10 ไร่ บ้านอันทั้งเบิดมันเท่าใดบัดหน้า มีจักไร่ทั้งเบิด
จักอัน เราอันนี่กับป้าแบนเด้
โอ้ กับมีแบน 10 ไร่กับสองคน
แม่น
ก็สิผู้ละ
5,000
5,000
โอ้ หมู่เขาจะเอาไว้ลงบ่ หน้าอยู่หันมี ทั้งหมดมันมี 10 ไร่บ่
ทั้งอัน
บ่รวมของปานีเด้
โอ้ รวมแม่ยายแบนกับอีวาด
จ้ะ
สองคน มันเพิ่นแยกกันล่ะมันบ่
เพิ่นอัน นี่เพิ่นลงคนละส่วนกันบ่ หนูก็บ่จัก
แบ่งกันลง
ได้ยินแต่ป้าแบนว่าลง 10 ไร่เด้อ ป้าแบนว่า
แบ่งกันลงนะ มันคนละบ้านเลขที่อยู่นะ มันแบ่งกันลงได้อยู่ คันบ้านเลขที่เดียวกันจั่งบ่ได้ ได้ 10 ไร่เท่านั้น
มันแต่แกงหวานเนาะ มันตึงๆ นะ
พอดีแกงแซ่บ
ขาวจนแกง
แกงแล้วขาวจูนพูนนี่ สด
จิกบ่จิกแล้วตุ่ม
ปวกจิกนั่นน่ะ
ปวกจิกคักจิกแน่
บางหันจังอันกลาง
ปวกกลางมันหัน
ดอกไง ปวกกลาง
ซุมนั้นเศร้าออกแล้ว มันออกให้ปวกจิกกับ
มันกลายแล้ว มันกลายกลางแล้ว มันเป็นปีแล้ว
เห็ดปวกไก่น้อยกับเห็ดปวกอันนี้เดี๋ยว เห็ดปวกไก่น้อยก็แซ่บ ไม่ได้เด็ดขาออกเลย
ขานเม็ด กินแล้วเอา
แต่ข้าวแต่กี้เนาะ ดำนา
เกิดอยู่โพนแต่ตะกี้ โพนทาง โพนแต่หน้ามีตุ
โพนทางเฮามันออก ออกหลายคัก เก็บมาแกงอันดำนา แฮงเปล่าๆ เท่าไหร่
กินหยังกะแซ่บดอกตะกี้
ว้าว คักดำนาก็ได้
ฟ้าวโพดจนไข้ดำนาแล้ว ไข้สองสามมื้อพุ้นจั่งฟื้น
ย้านแต่พอแล้วง่าย ฟ้าวคักฟ้าวแน่
แล่นต่ำๆ โลด ขา
กินข้าวแล้ว
อันมันบ่ทันใจแล้วก็จับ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 ขากะทกเอาเด้ เนี่ยเบิ่งอันดำบ่ไหวกะทกขา อันให้มันไหวเอา มันเหลือใจหลาย โอ้ย ปานนั้นเด้ อันลืมอิหยังอยู่ในบ้านบ่ แล่นต่ำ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 โลด
ยายุทธเราเอาคลิปให้น้องอ่อนฟังอะนะ
บ่
ว่า
ว่าเราภาษา เราว่าภาษาน้องก็ยังน้อยนะ
แต่น้อย
ยายุทธเราว่าให้น้องอ่อนฟัง
ลงคลิปบ่ ข้อยว่าอันเขาว่าลง เขาว่าอันเขาบ่ได้คลิปนะสาว เขาก็บ่เห็นเด้ บ่ได้คลิปมันคือบ่ออกมาเด้
เจ้าว่าเป็นหมู่แล้ว
เขาบ่เห็น
สมัครเป็นหมู่แล้วเบิ่ง จั่งเห็น ข้อยเห็นอยู่เด้ อีน้องออน อีอันดอน อีอัน
น่าสิสมัครเป็น
ให้เด็กน้อยเฮ็ดให้เป็นเพื่อน
เฮ็ดหยังข้อยบ่เฮ็ดคือกัน ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
เปิดขึ้นอันใดมาก็เบิ่งอันนั้นโลด อันใดบ่มาก็บ่ได้เบิ่งโลด คันเฮ็ดบ่เป็นเด้
ไปไส
น้องไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
สำบายกันเนาะ ลูกไปโรงเรียน ทางนอนเว้น
คือบ่ไปเอาช้างมาหยิบ เซาหยิบแล้วบ่ เขาเซาหยิบแล้วบ่แอม
บ่
เอาช้างคู่มื้อนี่มีบ่
มี เขาบ่เซา
มันเฮ็ดยากเว้ย มีแต่สี่ตีน
มีแต่สี่ตีน สี่ตีนก็ตัวละ 2 บาท
มันเฮ็ดหยังก็สิแพงกว่า
ตัวละ 3 บาท
พูด 3 บาท ตะกี้แฮง 2 บาทนึง แต่มียัง